เดี๋ยวดูช่องนี้ครับ อ่าเป็นช่องสูบน้ำนะครับ โอ้ยกัดอยู่ชายหญ้าครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ก็เดี๋ยวรอ ปลาดิ้นนะครับ มันกัดแล้วมันพาสายดึงไปเลยครับผมงัดสวนเลย ช่อนใหญ่ กัดแล้วมัน พาสายวิ่งไปเลยครับผมงัดสวนเลยไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับมันไกลด้วย กว่าจะเอาขึ้นได้เล่นผมเหนื่อยเลย เอา gripper อยู่หน้ารถครับโอ้ยใหญ่ครับตัวนี้ เกือบโลครับตัวนี้ โอ้ยโลได้มั้งเนี่ย เนี่ยครับโอ้ใหญ่ครับตัวนี้ เบลเลอร์เลยครับกัด Hunter บี อาร์ นะครับผม ก็ ซัดเข้าไปเต็มเงี้ยงเลยครับกัดแล้วมันพาวิ่งเลยครับผมก็ส่งสายให้ไม่ทันครับงัดสวนเลย ก็สภาพหมายเป็นคลองนะครับรกๆเนี่ยตรงนู้นน่ะมันเป็นช่องที่เขาทำไว้สูบน้ำนะครับ อ่าก็ลองหยอดหยอดดู ได้เรื่อง บี อาร์ ครับ โอ้ยแดดร้อนๆนี่ก็ บี อาร์ ก็เป็นเหยื่ออีกตัวนึงครับที่เล้าปลาได้ดีมากเลย แดดร้อนๆนี่ปลาก็กัดครับ โอเคครับผม Hunter บี อาร์ ครับผมกับปลาช่อน ไซโตเลย โอเค สุดยอดมากครับ